เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกม Cabal Mobile กันเหมือนเดิมนะครับและสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาสุ่มใบออฟ costume นี่โอ้โหมาอีกแล้ว ซึ่งต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใบออฟ costume นะครับมอเตอร์ไซค์หรือว่าจะเป็นใบออฟปีกเนี่ยผมจะสะสมแต้ม AP แล้วก็เอาไปแลกเจ้าของเปิดพวกนี้มาสุ่มอีกทีนึงนะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าที่ผ่านมาด้วยวิธีการสะสมเองแลกเองเปิดเองเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าไม่เคยได้ออฟแจ่มๆเหมือนชาวบ้านเขาเลยท่านผู้ชม แต่ทีนี้เนี่ยมีเพื่อนๆนะครับเขาคอมเมนต์เข้ามาบอกนะบอกเนี่ยพี่ถ้าพี่อยากจะได้ของดีๆใบออฟ rare ๆแพงๆเนี่ยให้พี่เนี่ยลองซื้อจากในตลาดแล้วมาเปิดสุ่มเลยนี่โอ้โหต้องเสียเงินซื้อเราถึงจะได้ของดีนะฮะแหมไม่รู้ว่าสูตรไหนใช้ได้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยรับรองว่าเราเสียเงินกันหนักแน่นอนนะผู้ชม เอาเป็นว่าก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูไอ้เจ้าตัวเปิดตัวนี้ในตลาดกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้เขาขายกันอยู่เท่าไหร่นะครับโดยเจ้าตัวเปิดที่ว่านี้นะครับนี่คือราคาถูกสุดในตลาดนะตอนนี้เลยนะอยู่ที่ใบละ 7M เลยนะครับนี่เดี๋ยวนะมีกี่ใบวะเนี่ย เดี๋ยวนะมึงมีไม่กี่ใบด้วย ส่วนที่เหลือเนี่ยโดดขึ้นไป 8M กว่าหมดเลยนะครับแหมไม่รู้ว่าเราจะเสียเท่าไหร่วะเนี่ยตีไปสัก กลางๆก็แล้วกันนะผู้ชมเพราะว่า 7M เนี่ยน่าจะได้ประมาณ50 ใบนะครับแล้วก็ต้องไล่ขึ้นไปเป็น 8.5 และก็ตีเป็น 8M ถ้วนไปเลยก็แล้วกันนะครับอ่ะจัดมาก่อนเลยเมื่อกี้เรามีเท่าไหร่แล้วนะ22ใช่ไหมเราก็ต้องจัดเพิ่มอีก78ใบนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยเราได้มาครบทั้งหมด100ใบเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เดี๋ยวขอมาเช็คราคานิดนึงนะ100ใบนะครับลองเอาคูณกับราคา 8M ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมมีของเดิมอยู่แล้ว22ใบนะครับก็คือคาอยู่ในโกดังตั้งนานแล้วเนี่ยแหละแต่เราจะเหมาเป็นราคารวมๆไปเลยก็แล้วกันนะครับนี่ 8M 100 อันนะครับก็จะได้ทั้งหมด 800M ครับผมต้องถือว่าต้นทุนในคลิปนี้เนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าปกติมันจะเกิน 1000M อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าไอใบชุดเนี่ยมันจะถูกอยู่แล้วท่านผู้ชมแต่ถ้าเป็นใบอย่างอื่นเนี่ยบอกเลยว่าราคาตึงแน่นอนนี่เดี๋ยวขอดูหน่อยก็แล้วกันนะครับเพราะเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราน่าจะเปิดครบทั้งมอเตอร์ไซค์ด้วยแล้วก็ปีกด้วยแบบซื้อแบบนี้หมดเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยใบเปิดมอเตอร์ไซค์นะครับในตลาดเนี่ยขายอยู่ถูกที่สุดนะครับก็คือ 14M ต่อ 1 อันนั่นเองท่านผู้ชมส่วนใบเปิดของปีกเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะทั้งตลาดมีอยู่แค่3ใบเอง เดี๋ยวนะทำไมมึงไม่มีขายเลยวะซึ่งราคาเนี่ยก็อยู่ที่ 10M นั่นเองท่านผู้ชมแหมเรียกได้ว่าถูกกว่าใบมอเตอร์ไซค์นิดหน่อยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเราก็ได้เจ้าตัวเปิดนะครับสุ่มกาชาตัวใบออฟครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือได้จากการซื้อด้วยแหมไม่รู้ว่าสูตรนี้จะได้จริงหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครนะฮะที่สงสัยว่าพี่แล้วอย่างนี้ผมจะหาฟรีจากไหนถ้าไม่มีเงินมาซื้อแบบนี้นะครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทวนให้นิดนึงแล้วกันโดยวิธีการเนี่ยให้เรานะครับไปทำการตี monster ไม่ว่าจาก dungeon หรือว่าแผนที่ต่างๆนะครับยิ่งมอนเลเวลสูงเนี่ยเราก็จะยิ่งได้แต้มเยอะตามไปด้วยนะครับซึ่งแต้มที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือเจ้าแต้ม AP ตัวนี้นั่นเองนะผู้ชม เสร็จแล้วก็ให้เราเนี่ยวิ่งมาหา NPC ที่ชื่อว่า Core Alchemist นะครับนี่รูปร่างหน้าตามันจะประมาณนี้นะครับแล้วก็เปิดร้านค้าเข้ามาได้เลยครับผมอยู่ด้านล่างๆแบบนี้เลยนะครับซึ่งเจ้า Core Alchemist ของแต่ละเมืองเนี่ยก็จะมีให้แลกไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่เมืองพอร์ตลักเนี่ยก็จะมีในส่วนของปีกแล้วก็ชุดให้แลกนะครับแต่ถ้าใครอยากจะแลกมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อาจจะต้องไปเมืองอื่นนะครับอย่างเช่นเมืองบอดี้ไอเนี่ยก็มีของมอเตอร์ไซค์ให้แลกด้วยอ่ะเอาเป็นว่าคร่าวๆนะครับประมาณนี้ก็แล้วกันทีนี้ผมว่าเรามาเปิดกันก่อนเลยดีกว่านี่จัดไปทีละ10ใบเหมือนเดิมครับผม10ใบแรกสวยๆลูกพ่อจัดไปหนึ่งทีนี่โอ้โห มึงขยะล้วนเลยเดี๋ยวนะไม่ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะย้าย map ซะหน่อยนะครับนี่โอ้โหแผนที่ใหม่ด้วยเป็นไงล่ะฮะเทศกาลนะครับตามฤดูกาลเลยแล้วก็มายืนตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราจะทำการเปิดอีก10ใบก็จัดไปอีกหนึ่งทีครับผมปึ๋งนี่โอ้โหมาแล้ว2ใบท่านผู้ชมขอดูหน่อยว่าได้ใบอะไรนะครับดอกที่1ได้ใบ HP มาซะงั้นส่วนอีกใบหนึ่งของเราเนี่ยได้ใบ Attack โอ้ my god อะไรของมึงวะเนี่ยทีนี้เดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกเมืองนึงนะครับเมื่อกี้ไปเมืองพอร์ตลักแล้วนะแล้วก็บอดี้ไอแล้วอย่าลองไปเมืองทะเลทรายดูบ้างนะครับนี่จัดไปครับผมแล้วก็มายืนในวงกลางเมืองเลยเสร็จแล้วก็เปิดไปอีก10ใบปึ๋งโอ้โห มึงมาใบเดียว อะไรของมึงครับเนี่ยโอ้โห Attack ด้วยบอกเลยว่างานนี้เรารวยขยะแน่นอนท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องไปเช็คราคาขยะด้วยนะว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับอ่ะทีนี้มาย้ายเมืองกันต่อเลยดีกว่านะครับมาที่เมืองกรีนกันบ้างนี่โอ้โหเมืองนี้บอกเลยว่าทีเด็ดนะครับเดี๋ยวเราต้องลงมาเปิดในน้ำกลางเมืองนี้แหละแล้วก็จัดไป10ใบครับผมปลึงโอ้โห คราวนี้มา2ใบที่1นะฮะได้ Magic Attack นะครับแล้วก็ใบที่2ได้ HP อีกแล้วโอ้โหบอกเลยท่านผู้ชมว่างานนี้เหมือนจะสิ้นหวังเลยนะเนี่ยเปิดไป4รอบก็คือ40ใบแล้วนะครับยังเหลือ60ใบเดี๋ยวก่อนอื่นเนี่ยผมขออนุญาตมาเช็คราคาก่อนดีกว่าว่าถ้าเราได้ใบดีๆมาเนี่ยราคามันจะยังแพงอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าบางทีราคามันอาจจะร่วงแล้วไงนึกออกไหมโดยใบแรกที่เราจะเช็คเนี่ยก็คือใบ random นั่นเองนะครับนี่โอ้โหตอนนี้อยู่ที่ใบละ 22M นะครับแล้วก็ HP ได้มาโคตรเยอะอยู่ที่ใบละ 5M ครับผมส่วนอันต่อมาเนี่ย Attack ก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะครับอันนี้ไม่มีราคาเลยโอ้โหแล้วก็ใบ Magic เนี่ยอยู่ที่ 3M กว่านะฮะต่อมาเป็นใบ Defense นะครับหรือว่าใบป้องกันเนี่ยใบละ 11M เลยนะครับแล้วก็ยังมีใบหลบหลีกด้วยอันนี้ก็ 5M นะครับนี่ Critical Damage 800 กว่า M เกือบ 900M ครับผมและยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับมันยังมีใบ cri rate ด้วยนี่เอ้าเดี๋ยวใบ cri rate ทำไมมึงถูกวะใบ cri rate เดี๋ยวใบละ500กว่า M เองโอ้โหเดี๋ยวนะมึงถูกกว่า cri damage อีกวะเนี่ยแต่ใบที่น่าจะแพงที่สุดเนี่ยก็คือ max cri rate นั่นเองนะผู้ชมนี่อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไว้ลุ้นตอนท้ายกันขอข้ามก่อนขออนุญาตนะฮะมาลุ้นเจ้า Sword Amp ก่อนเลยกันละกันจัดไปครับผมใบ Sword Amp นะครับอยู่ที่ใบละ400กว่า M โอ้โหมึงถูกกว่า cri rate อีกแล้วก็ตามด้วย Magic Amp เลยกันละกันนะครับนี่โอ้โหอันนี้หนักเลยใบละ200กว่า M เท่านั้นนะผู้ชมเฮ้ยเดี๋ยวนะราคาทำไมมันร่วงเละเป็นขี้ขนาดนี้วะเนี่ยแล้วก็มีใบเจาะเกราะด้วยนะฮะโดยใบเจาะเกราะเนี่ยอยู่ที่ 1,100 กว่า M นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยใบนี้น่าจะแพงสุดเท่าที่เราเปิดดูแล้วนะใบละ 1,200 M เลยนะครับนี่ใบเจาะเกราะแล้วก็มี resist นะครับอันนี้ resist crit rate นะครับขอดูหน่อยสิใบ resist crit rate เนี่ยอยู่ที่ใบละ 61M นะครับและต่อมาใบสุดท้ายของเรานะครับก็คือเจ้า Max Cri Rate ตัวนี้เลยนี่โอ้โหไม่รู้จะแพงกว่าเจาะเกราะหรือเปล่านะครับจัดไปครับผม Max Cri Rate อยู่ที่ใบละ 4,000M นะฮะโอ้โหทั้งเซิร์ฟมีขาย2ใบด้วย oh my god เดี๋ยวนะถ้ามึงเปิดได้นี่มึงหล่อเลยเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งขออีกทีหนึ่งตรงนี้นี่แหละจัดไป10ใบลูกพ่อปึง นี่มาอีก2ใบ Max Cri Rate ไม่ใช่นะฮะ Max Cri Rate ไม่ใช่อีกแล้วไปย้ายที่กันดีกว่าเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ50ใบเราจะไปเปิดตรงไหนดีวะซึ่งเอาจริงๆมันก็ไม่น่าเกี่ยวหรอกแต่ว่าอยากจะลองย้ายที่เปิดดูนะครับนี่อันนี้น่าดันเลยนะมีบอสปะเนี่ย <laughs> ไม่มีบอสด้วยเอามันตรงนี้เลยละกันจัดไปอีก10ใบครับผมนี่แน่โอ้โหขยะล้วนหน้าดันมึงไม่ได้ช่วยอะไรกูเลย นี่ทีนี้เนี่ยเราย้ายมาเปิดตรงหน้าบอสใหญ่กันบ้างดีกว่าท่านผู้ชมเจ้าบอสแพนด้าตัวนี้เลยนะครับจัดไปครับผมนี่แล้วก็โดนมอนตีด้วยว่ะจัดไป10ใบนะครับ let's go นี่โอ้โหมา1ใบไม่รู้จะใบดีหรือเปล่าก็มาดิครับ defense นะฮะเอาล่ะทีนี้เรากลับมาที่เมืองบอดี้ไอเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะย้ายไป Channel War นะครับลองไปเปิด Channel War ดูหน่อยมีคนไหมวะเนี่ยไม่มีด้วยนะครับแล้วก็10ใบอีกรอบหนึ่งของเรานะครับสวยๆลูกพ่อนี่โอ้ยโอ้โหมา4มึงยังไงวะเนี่ยใบที่1เนี่ยเป็น Magic Attack นะครับแล้วก็ใบที่2เป็น Accuracy ส่วนใบที่3เป็น Defense นะครับและใบที่4เป็น HP ครับผมโอ้โหมาเยอะแต่มึงไม่มีคุณภาพเลยทีนี้เดี๋ยวเราลองย้ายไป Channel 1กันดูหน่อยดีกว่านะครับนี่แนวคนเยอะๆหน่อยโอ้โหคนเพียบเลยโอ้โหแบบนี้เราต้องได้แล้วล่ะจัดไป10ทีครับผมปึ้งนี่มา1มา2ใบใบที่1ของเราเนี่ยเป็น Magic Attack นะครับส่วนใบที่2เป็น HP ครับผมโอ้โหบอกเลยว่างานนี้ช้ำกันแน่นอนนะครับเหลือ10ใบสุดท้ายด้วยเดี๋ยวเราลองย้ายไปแนว buff หน่อยดีกว่าลองไปแนว17ดูนะครับนี่ตอนนี้เนี่ยเราก็มาแนว17แล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะย้ายมาอยู่หน้า buff ด้วยนี่เดี๋ยวเรามาเปิดหน้า buff กันซะหน่อยดีกว่านะครับ10ใบสุดท้ายของเราแล้วก็จัดไปดีครับนี่โอ้โหออก1ใบนะฮะแล้วก็ได้ random มาเฉยสรุปเลยนะฮะก็คือเราไม่ได้ใบแจ่มๆมาเลยว่ะได้แต่ขยะอะไรมาก็ไม่รู้เพียบเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอไปเช็คราคาขยะตัวนี้หน่อยดีกว่าว่าตอนนี้เนี่ยราคามันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับโดยเจ้าขยะที่ผมได้มานะฮะทั้งหมด105ใบเนี่ยรวมแล้วนะครับตอนนี้ผมขายได้อยู่ 262M นะครับนี่คือราคาถูกสุดในตลาดนะซึ่งแน่นอนนะครับว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะสงสัยนะครับบอกเฮ้ยพี่และไอ้ขยะตัวเนี้ยมันขายได้ตั้ง200กว่า M มันเอาไปทำอะไรได้นะครับโดยวิธีการนะครับก็ให้เราเนี่ยย้ายมาที่เมืองพอร์ตลักนะครับนี่แบบนี้เสร็จแล้วก็วิ่งมาหาเจ้า NPC คราฟเลยนะครับแล้วก็กดไปที่หน้าซื้อขายนะครับอันล่างสุดเลยแล้วท่านผู้ชมเนี่ยจะเห็นนะฮะว่าหน้าซื้อขายของ NPC ตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัวหินเจาะนะครับพวก costume เนี่ยให้เราแลกด้วยย้ำอีกทีนะฮะว่าหินเจาะ costume พวกนี้คือการแลกเปลี่ยนไม่ใช่การซื้อขายนะครับโดยเราเนี่ยต้องเอาไอ้เจ้าขยะที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยแหละ10ชิ้นนะครับแลกหินเจาะ costume ได้1เม็ดนั่นเองนะผู้ชม แล้วทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเจ้าหินเจาะ costume หน่อยดีกว่านะครับว่าราคาในตลาดตอนนี้อยู่ที่เม็ดละเท่าไหร่นะครับนี่แลกมาก่อน 1 เม็ดครับผมและราคาที่ขายกันอยู่ถูกสุดในตลาดตอนนี้เนี่ยก็คือ 44M นั่นเองนะครับแม่คูณ 10 เม็ดนี่400 กว่า M เลยนะซึ่งแน่นอนนะฮะว่าถ้าเราเอาขยะที่ได้มาไปขายเลยเนี่ยมันจะได้แค่200 กว่า M นะครับแต่ถ้าเรามาทำการแลกแล้วไปขายเนี่ยโอ้โหกำไรเป็นเท่าตัวเลยนะครับเอาล่ะท่านผู้ชมทีนี้สรุปกันหน่อยดีกว่านะครับก็คือที่เราเปิดมาทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 800M นะครับซึ่งบอกเลยว่าของที่เราได้มาแล้วไปขายเนี่ยต่อให้ขายออกหมดทุกชิ้นเลยเนี่ยยังไงก็ขาดทุนยับเยินเลยนะครับเพราะว่าใบออฟแลเนี่ยไม่ออกสักใบหนึ่งเลยท่านผู้ชมแต่บอกไว้เลยนะครับว่าความหวังเนี่ยยังมีเสมอเพราะยังเหลือใบออฟเมอร์ไซแล้วก็ใบออฟปีกที่เรายังไม่ได้เปิดกันอีกนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปต่อๆไปเนี่ยเราน่าจะมีโอกาสได้ซื้อเปิดกันอย่างละ100-200ใบแน่นอนท่านผู้ชมอันนี้ต้องดูเงินก่อนนะว่าเงินผมพอซื้อได้สักกี่ใบนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับใครที่ดูจบแล้วก็อย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับผม